ว่างั้นนะครับ และลูกพ่อขุนเนี่ยแม่ผมไม่ใช่นะลูกแม่ว่า มันเป็นมุกมันเป็นมุก นะครับเดี๋ยวถ้าไปอยู่กับแม่อยู่สักเดือนหนึ่ง ไม่ใช่นะลูกมันเป็นมุกแม่พูดให้อิรายาเขาขำเล่นนะครับ จริงๆเป็นอย่างนั้นคนเราเนาะพ่อแม่แล้วก็อยากให้ลูกอยู่ด้วย แต่ด้วยภารกิจ นะครับก็ดีใจกับครูธดาเขาด้วยนะครับ นะได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับลูก ถือว่าเป็นโชคดี ผมเนี่ยโชคร้ายนะครับ ไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งแต่เกิดแล้ว นะครับตอนเกิดหลวงเตี่ยก็ไปซาอุ7 ปี 8 ปี นะครับ ได้อยู่กับแม่จริงๆ3 ปีนะผม ตอนเรียนม.4 ม.5 ม.6 นะตอนอยู่ป.1 ถึงป.6 ก็พ่อแม่กำลังสร้างตัวเลี้ยงงัวฝูงนะ เลี้ยงงัวมันก็นะเป็น100 ตัวนะเหมือนเลี้ยงช้างนี่แหละ แกก็ไปเลี้ยงอยู่ในป่าเลยนะสมัยก่อนดงยังไม่แตก ผมก็ต้องอยู่กับยาย มานับดูจริงๆแล้วอยู่กับแม่เนี่ยอยู่กับแม่อยู่กับเตี่ยนี่แค่3 ปีม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็เอ็นทานติดมนเรศวรมันก็ไปอยู่มนเรศวร เสร็จจบมาก็ทำงานทำงานก็ได้เมียไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะ เพราะฉะนั้นคนที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ในโชคดีนะครับนะดูแลท่านให้ดีนะทุกคน ถูกไหม มันเรา มีเวลาได้อยู่กับท่านนี่มันไม่นานหรอกชีวิตนึงเนี่ย เพราะฉะนั้นใครได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะครับมันเป็นบุญใหญ่นะ มานั่งนึก3 ปี <laughs> ทั้งชีวิตเนี่ยได้อยู่กับพ่อกับแม่จริงๆ3 ปี มันเป็นกฎ เรา ยามแก่ก็ต้องดูแลค่ะนุชไม่มีโอกาสเลยค่ะพ่อแม่เสียหมดใช่ มันมีความสุขนะพี่นุชเราได้ดูแลพ่อแม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะ แต่ว่าผมก็ไม่เป็นไรเสียสละ ให้ครูตดาเขาได้อยู่กับพ่อกับแม่นะเพราะว่าแม่ผมดูแลตัวเองได้ หลวงเตี่ยก็เข้าทางธรรมไปแล้ว นะครับแต่ว่าครูตดาก็โชคดีได้อยู่กับพ่อกับแม่สวัสดีค่ะเฮียเดสวัสดีพี่จุ๋มสาคอนสาสวัสดีจ้า ชีวิตคนเรามันก็เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรหรอก ทำดีที่สุดนั่นแหละนะครับรักพ่อรักแม่รัก พี่รักน้องรักกัลยาณมิตรใครดีกับเราเราก็ดีตอบ ใครไม่ดีกับเราเราก็ถอยออกมาแค่นั้น ไม่ต้องไปทำร้ายไม่ต้องไปฟาดฟันนะใครไม่ดีกับเราเราก็ตัดออกไป ทำเป็นอากาศธาตุไปนะสบายใจ ไม่ต้องไปตอบโต้นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวยุคนี้ สอนเยอะนะเรื่องเหตุการณ์ครั้งนี้สอนเยอะแม่ ทุกท่านทุกการ สอนเราเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอจริงๆอย่างที่ผมเคยพูดตลอด อันนี้ใส่เสลี่ยง นะใส่เสลี่ยงยกขาให้ใส่เองด้วยนะ <laughs> ใส่เชือกสวัสดีคุณนุชนาถสวัสดีจ้า โอ้คนดูเยอะอยู่นะครับ สวยงามเลยภาพมุมสวยมุมสวย มุมนี้ดีภาพไม่ดำแดดมันส่องไม่ย้อนแสง ภาพสวยเลยมุมนี้ทำไฮไลท์ก่อนนะครับ มุมนี้สวย
คุณได้ไปฟ้อง
มุมนี้สวยมุมนี้สวย
เป็นที่ แบบนั้น ไม่นั่น แวก ตัวเก่ง ว่าจะฝ่ามือนี่ยาวๆยาวสีฟ้องไปหมดเลย
มุมนี้สวยมุมนี้สวย
อันเดี๋ยวว่าเมื่อตัดได้เลย
กาแฟเย็นไหมอ่ะ
เนี่ยไม่เอาพี่กินกาแฟร้อนอยู่
บากระบายลึกได้เลยหัวอย่างยาวเลย
สวยสวยมุมนี้สวย
อย่างไรมัน อะไรกัน
อ้าวแล้วพายจันยังหาไม่เจอ
มาจากป่า2 วันเลย
พายจัน
อยู่ในป่าจัง
นี่ครับ
อยู่ในป่าอยู่มุมไหนไหวเนาะอาจารย์ ยกแกร่วงแกตรงนู้นมาไปยัง อ๋อแล้วนุ่มไปล้ำมุมเงี้ยมั้ย มันอยู่ข้างใต้
ลงใต้
มันข้างใต้ตรงนั้นไปอีกนิดนึงข้างล่างไปเนี่ย
ใต้มาดิว่าเอากาแฟพี่มาแล้ว
2 วันแล้ว ไม่ได้เอาขึ้นมา
สบายเลยมุมนี้สวยมุมนี้สวย คนดูเยอะอยู่นะ20 กว่าคน สวย